พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นเจดีย์ที่ใหญ่มาก <laughs> ขณะนี้มีสาธุชนญาติธรรมเข้ามาไหว้กราบไหว้พระสักการะกันอยู่เรื่อยๆครับ
เดินอยู่กลางเลย
ครับวันนี้มีญาติธรรมเข้ามาเนาะเดี๋ยวขอถามนิดนึงมาจากไหนบ้างครับ จาก
รายครับผม
เชียงรายที่ไหนบ้างครับ
แล้วอันนี้มาจากปะซาง
ลำพูนป่าซางลำพูนเนาะครับก็มาเจอกันที่นี่รู้จักกันด้วยกันนะ <laughs> ครับก็ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุครับสาธุสาธุ เชิญตามสบายอากาศร้อนนิดนึงวันนี้ไม่เป็นไรเนาะครับ <laughs> อากาศร้อนนิดนึง ครับก็ ครับคณะท่านพระครูสติปัญญารักษ์ด็อกเตอร์ นำพระภิกษุสามเณรเข้า กราบ คารวะสักการะ สรีระสังขารของ หลวงปู่ครูบาวงศ์ ก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับชมนี้ ร่วมอนุโมทนาบุญ กราบสักการะ สรีระสังขารของหลวงปู่ โดยพร้อมเพรียงกัน อนุโมทนาสาธุ วันนี้ก็มีคณะศรัทธา ญาติธรรม เข้ามาร่วมทำบุญกัน ทำบุญถวายสังฆทานกัน มากมายนะ ครับรอยพระพุทธบาทคู่ครับ วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ทุกท่านที่เข้ามา อย่างนี้ต้องเข้ามากับ รอยพระพุทธบาทแห่งนี้ครับ
นี่ส่งครูบาแหละ เวลาทำบุญ
ครับก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ในคลิปนี้ขอ อำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ และพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ